สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกสำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตเข้มข้นยิ่งขึ้น สำหรับลัคนาราศีพิจิกตามจันทรคติไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ถึง สิบสี่ ธันวาคม ชาวพิจิกเป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือ ความลุ่มลึก ความมุ่งมั่น และความหลงไหล เหมือนแมงป่องที่พร้อมพุ่งเข้าหาเป้าหมาย ด้วยพลังอันเข้มข้น วันนี้เราจะมาดูกันว่า ราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรรออยู่บ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาว ซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพลูโต ดาวประจำราศีพิจิก จะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมการเปลี่ยนแปลง และความมุ่งมั่น ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิก รู้สึกถึงพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงภายใน และการค้นหาความจริง นอกจากนี้ ดาวอังคารในราศีที่เกี่ยวข้อง จะช่วยกระตุ้นความกล้า และพลังในการลงมือทำ แต่ระวังความเข้มข้นที่อาจเกิดความขัดแย้งในบางวันนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม ดวงจันทร์ในราศีธนูจะช่วยให้คุณรู้สึกมีพลัง และตัดสินใจได้อย่างมั่นใจค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นและการเจาะลึก เช่น การวิจัย การลงทุนที่ต้องใช้กลยุทธ์ หรือการค้าขายที่เน้นความไว้วางใจ เหมือนแมงป่องที่มุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จด้วยความตั้งใจ แต่ระวังค่าใช้จ่ายจากการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปในช่วงต้นเดือน แนะนำให้ตรวจสอบข้อมูลให้รอบคอบ โดยเฉพาะช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กรกฎาคม ซึ่งเหมาะสำหรับการวางแผนการเงินค่ะ เคล็ดลับ เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับการลงทุนที่ต้องใช้ความคิดและกลยุทธ์นะคะ ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิก จะได้แสดงความสามารถด้านความมุ่งมั่น และการแก้ปัญหา คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความลุ่มลึก เช่น การวิเคราะห์ข้อมูล การจัดการโปรเจกต์ที่ซับซ้อน หรือการค้าขายที่เน้นกลยุทธ์ เหมือนแมงป่องที่พร้อมเผชิญทุกความท้าทาย แต่ระวังความเข้มข้นที่อาจเกิดความขัดแย้งในทีมในช่วงต้นเดือน แนะนำให้สื่อสารอย่างใจเย็น และทำงานเป็นระบบค่ะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม เหมาะสำหรับการนำเสนอผลงาน หรือจัดการงานที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นค่ะ สำหรับความรัก คนโสดชาวลัคนาราศีพิจิก มีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความลุ่มลึก หรือการเปลี่ยนแปลง เช่น งานสัมมนา กลุ่มเพื่อนที่มีความสนใจเดียวกัน หรือการพบปะในช่วงกลางเดือน คนที่เข้ามาจะชื่นชมความจริงจัง และความลึกซึ้งของคุณ เหมือนคู่หูที่พร้อมสำรวจหัวใจไปด้วยกัน ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความหลงไหล จากการพูดคุยอย่างลึกซึ้ง แต่ระวังความหึงหวงที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดในช่วงต้นเดือนนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เหมาะสำหรับการชวนคนรักไปทำกิจกรรมที่สร้างความผูกพัน เช่น พูดคุยเรื่องอนาคต หรือทำสิ่งที่ทั้งคู่หลงไหลค่ะ ในส่วนของสุขภาพ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิก ต้องระวังความเครียดจากความมุ่งมั่นที่มากเกินไป โดยเฉพาะอาการปวดข้อหรือความเหนื่อยล้า แนะนำให้ฝึกผ่อนคลาย เช่น การนั่งสมาธิหรือฟังเพลงที่ให้ความรู้สึกสงบ สำหรับร่างกาย ลองออกกำลังกายที่ช่วยปลดปล่อยพลัง เช่น การวิ่งหรือชกมวย เพื่อรักษาสมดุลและเติมพลังให้ตัวเองค่ะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม เหมาะสำหรับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยวิธีที่กระฉับกระเฉงค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะ เดือนนี้แนะนำให้พกหินออฟซิเดียน หรือเครื่องประดับสีดำ เพื่อเสริมความมุ่งมั่นและความลุ่มลึก สีนำโชคคือสีดำและสีแดงเข้ม ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกมีพลัง เหมือนแมงป่องที่พร้อมเผชิญทุกความท้าทาย เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีดำในวันที่ต้องจัดการงานสำคัญ หรือเจรจาเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ สำหรับการเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหรือความรู้ เช่น บริจาคหนังสือ สนับสนุนโครงการที่เกี่ยวกับการวิจัย หรือทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับพลัง และการปกป้อง เพราะดาวพลูโตสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงและความมุ่งมั่น อีกวิธีคือ จุดเทียนสีดำในคืนพระจันทร์เต็มดวง วันที่ แปด กรกฎาคม พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภ เคล็ดลับ วางของตกแต่งสีดำหรือแดงเข้มในบ้านหรือที่ทำงาน เพื่อรับพลังแห่งความมุ่งมั่นค่ะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษ เดือนนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิก จะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นและการเจาะลึก เช่น การได้งานใหม่ที่เน้นการวิเคราะห์ การลงทุนที่ต้องใช้กลยุทธ์ หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่สร้างการเปลี่ยนแปลง เหมือนแมงป่องที่มุ่งเป้าไปสู่ความสำเร็จ วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่น อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เคล็ดลับ ลองทำสิ่งที่ต้องใช้ความกล้า เช่น นำเสนอไอเดียใหม่ หรือลงมือทำสิ่งที่ท้าทายในช่วงนี้เพื่อเสริมโชคค่ะ เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้คือ สี่ แปด และ เก้า เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความมุ่งมั่นและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่น เลือกเบอร์ที่มีเลข แปด หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข สี่ ค่ะ สุดท้ายคำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความลุ่มลึกและความมุ่งมั่นให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยให้ความเข้มข้นของอารมณ์มาขัดขวางโอกาส ดาวพลูโตจะช่วยให้คุณสำเร็จถ้าคุณกล้าเผชิญและเปลี่ยนแปลงค่ะ มนต์จันทราแนะนำจงเป็นแมงป่องที่พุ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยความมุ่งมั่น แต่รู้จักควบคุมพลังเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กับดวงชะตาลัคนาราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตา มนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ